ตรงหน้าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในขณะนี้จิตเราต้องวางแล้วก็ว่างก่อนที่เราจะทำพิธีให้จิตเราสงบนิ่งเราถวายศีลห้าแล้วเมื่อเรารับศีลห้าแล้วในการปฏิบัติตนที่เราจะต้องกลับไปปฏิบัติเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องรู้เราต้องรักษาศีลห้ารักษาพรหมจรรย์ เดือนละกี่วันหรือว่าปีละกี่วันเราต้องรู้ เราต้องมีข้อวัดอ่ะข้อวัดคือข้อปฏิบัติตน ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเราอยู่บ้านเราก็ทำได้และการที่เราเป็นผู้มีญาณทิพย์ญาณเทพมีองค์คือผู้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองเราต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราต้องถวายบูชาความดีสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าพอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะทำให้เรารวยทำให้เราถูกหวยทำให้เราได้ดังใจ สนองกิเลสเรานั้นไม่ใช่เราต้องปฏิบัติบูชา และทำความดีถวายและพลังบุญตรงนี้จะเสริมส่งและจะยิ่งทำให้เราดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองนะลูกสาธุนะแต่ละครั้งแต่ละปีในครั้งนี้บางคนครั้งแรกใช่ไหมให้ตั้งใจรู้ว่าการถวายพานครูคืออะไรการถวายพานครูคือการบูชาพานเนี่ยดอกไม้เนี่ยทำพิธีให้กับครูองค์ในและเราก็มีพิธีในการบอกกล่าวเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รับรู้ในการบวงสรวงถวายเครื่องสักการะคือเทพเทวดาฟ้าดินที่เราจุดธูปบอกกล่าวเนี่ยท่านรับรู้แล้วว่าเราอ่ะมีองค์มีเรียกว่าองค์จับจองแล้วถูกไหมเรามีองค์เทพที่ที่ปกปักรักษาเราท่านก็จะคุ้มครองเรา และพานตรงเนี้ยเป็นพานที่เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะต้อง ไหว้สม่ำเสมอ เราต้องเปลี่ยนไปยอดเท่าไหร่ยังไง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ทุกวันพระ
หรือว่าถวายพวงมาลัยถ้าหาซื้อดอกบัวไม่ได้ก็เป็นพวงมาลัยเข้าใจไหมลูกส่วนปลายยอดที่เราลาไปแล้วเราต้องเก็บรวมไว้ แล้วไปลอยน้ำแล้วก็ เหมือนกับไม่ได้จำเริญอ่ะแต่เป็นแบบเหมือนแบบให้ความร่มเย็นเป็นสุขให้กับตัวเราเองไม่ได้ทิ้งขยะไปเลยนะเข้าใจนะลูกและให้เข้าใจว่า พานครูเนี่ย พอกลับไปแล้วมันจะแห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยวแต่มีพลังนะ พลังจากนี้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ายังไงท่านไปอยู่ในพานไหมไม่ใช่ แต่เป็นพลังที่เราศรัทธาท่านและเราทำพิธีบูชาเข้าใจไหมลูกใช่ไหม เราทำพิธีบูชาจากของลูกที่เคยรับไปแล้วหลายๆปี รู้ไหมว่าพลังแห้งเหี่ยวอ่ะมีพลังไหม
มีเจ้าค่ะ
มียังไง
คือ มัน มันพูดไม่ถูกอะเจ้าค่ะ คือมันมีพลังแบบว่า เราสามารถเหมือนกับ ปรับเปลี่ยนได้หลาย ๆ อย่างอะเจ้าค่ะ
พอรับพานครูแล้วมันเหมือนมีมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง
ใช่เจ้าค่ะ มีพลังที่คอยแบบว่าชี้แนะที่ว่าเราจะทำอะไรผิด มันเหมือนกับว่ามีอะไรดึงรั้ง ส สะดุดช่วยเราไว้อะเจ้าค่ะ
ช่วยมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเชื่ออย่างนี้ใช่ป่ะของรู้เป็นงั้นเหมือนกันเหรอเป็นเหมือนกันของรู้ป่ะคิดว่าพานครูสำคัญไหม
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สำคัญยังไง
ก็เมื่อก่อนที่เคยรับมาแล้วทิ้งไปก็โดนลงโทษให้ชีวิตแบบลำบาก พอใช่เจ้าค่ะ
ตกต่ำเลย
ก็พอมารับ
แต่อย่างน้อยอ่ะมันจะไม่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์เข้าใจไหมมันเกี่ยวกับโชคชะตาเราถูกไหมลูกมันเกี่ยวกับโชคชะตาเราจังหวะว่าโชคชะตาเราอาจจะดวงตกแต่ถ้าเกิดเรามีครูบาอาจารย์เราบูชาอยู่ครูบาอาจารย์ก็ช่วยพยุงใช่ไหม
ช่วยหนุนนำใช่
ใช่เจ้าค่ะ
ช่วยหนุนนำอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ได้ที่ที่คนที่เคยรับแล้วจะ
เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
รับรับรู้ได้อย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
แม้จะแห้งเหี่ยวแต่เราก็ว่ายอยู่ก็ปีพลังใช่ไหม
ค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้วให้รู้ว่าฝั่งนี้เข้าใจนะพอเข้าใจไหมลูกในสิ่งที่แบบว่าเราบูชาเราเอากลับไปแม้จะแห้งเหี่ยวแล้วแต่เราเปลี่ยนไปยอดแล้วเรามีผ้าห่อใช่ไหมแล้วปีหนึ่งเราต้องมาเปลี่ยนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งแต่เราจะมาเปลี่ยนมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้อยู่ที่ตัวเรามันอยู่ที่ปัจจัยปัจจัยหลายๆอย่างใช่ปะความความพร้อมไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องเวลาใช่ไหมหรือว่าสภาวะอะไรที่เราคิดว่าเราพร้อมที่เราจะทำได้หลายๆรอบก็ได้นะลูกนะหรือว่าปีละครั้งหรือว่าถ้าปีหนึ่งเราไม่พร้อมแล้วเราจะเลื่อนเป็นเดือนถัดไปเดือนนี้ปีหน้าครบเดือนนี้ใช่ไหมแล้วเดือนนี้เรายังไม่พร้อมเราจะขยับมาอีกหน่อยแล้วก็บอกกล่าวได้เข้าใจนะลูกมันก็อะไรที่แบบแต่ถ้าเกิดทางที่ดีตรงเนี้ยอาจารย์แม่บอกตลอดนะนับจากถวายพานครูไปแล้วเอาพานครูไปอยากให้ทุกคนน่ะตั้งพานหรือตั้งบาทไว้ข้างๆพานครูเราแล้วหยอดวันละห้าบาทสิบบาทให้กับพานครูเป็นเป็นเป็นพานบุญน่ะเราจะไปทำบุญอะไรหรือว่าจะเป็นการถวายพานครูปีหน้ามันก็เป็นเงินที่เราถวายให้ท่านไปแล้วไงรู้เข้าใจปะหรือว่าสมมติว่าเราใส่พานหยอดสิบบาทยี่สิบบาทหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเราตั้งเป้าว่าเราอาทิตย์ละร้อยก็ได้อะไรเงี้ยใช่ปะอาทิตย์ละร้อยก็เดือนละเท่าไหร่สี่ร้อยปีหนึ่งเท่าไหร่
ที่ตลอด
สี่พันแปด
สี่พัน
สี่พันแปดใช่ไหมปีละสี่พันแปดใช่ไหมเหรอ
เดือนละสี่ร้อย
จ้ะ
เดือนละสี่ร้อย
บางเดือนก็ห้าร้อย
สิบเดือนก็สี่พัน
สิบเดือนก็สี่พัน
อ่า
สี่พันแปด
สี่พันแปดเกินไหม
เกินแล้ว
เกินเจ้าค่ะเกิน
เกินไหม
เกิน
ได้ไหมเก็บได้ไหมเราจะเลื่อนได้ไหมคิดว่าเราจะเลื่อนไหม
ได้ ไม่เลื่อน
คิดว่าเราจะเลื่อนไหมเราเอากลับไปปุ๊บเรามีพานคู่เลยหรือว่ามีบาทอย่างเงี้ย เห็นไหม บาทที่เป็นออมสินที่เป็นบาทอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ไงลูกเห็นไหมอ่ะหยิบให้ดูสิ แล้วก็เป็นออมออมบุญเป็น เป็นพานบุญของเรา นะแล้วก็เก็บทอดผ้าป่าไปจะทำบุญวัดเราก็เอาในนี้ได้แล้วก็บอกท่านว่าเอาเงินนี้ไปทำอะไรนะอะไรเงี้ยเข้าใจไหมลูกนะ ใช่ไหมต้องช่วยคน แล้วเราไม่ตามกฎกติกาของพระมารดาการช่วยชี้แนะผู้คนต้องไม่มีเงื่อนไข ต้องไม่เรียกร้องอะไรและต้องไม่มีค่าครูตามศรัทธาแต่ถ้าเกิดมีค่าครูต้องไม่เกินหนึ่งร้อยบาท เข้าใจยังถ้าเราได้ค่าครูมาเราช่วยคน เรามียอดตรงใส่พานเราก็เก็บเก็บไปเงี้ยแล้วพอเราจะไปทำบุญอะไรเราก็เอาตรงนี้ไปหรือว่าเราจะต้องใช้ในการซื้อซาหลีถวายซื้อชุดถวายหรือว่า ซื้อกำยานซื้ออะไรเราก็เอาในนี้ไปได้ นะเข้าใจแล้วนะพอเข้าใจนะลูกนะ อ่ะสาธุ